สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะวันนี้นะคะเจอโอแน่นอนโอมีรถนะคะจะมารีวิวชุดแต่งให้กับลูกค้าทุกท่านชมอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะมาในรุ่นของตัวกระบะนั่นเองค่ะเป็นกระบะ wildtrak ยกสูงนะคะราคาขายที่ 164,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังโอเดี๋ยวโอจะพาชมเลยค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนี่คือ wildtrak นะคะลูกค้าแต่มีการดัดแปลงนะคะเป็นหน้าแรปเตอร์นั่นเองค่ะที่ลูกค้าเห็นไม่ใช่แรปเตอร์นะคะแต่เป็น wildtrak แปลงหน้าแรปเตอร์เนาะคันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 164,000 บาทเนาะสีขาวเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยทั้งหมดเนี้ยโอจะฟรีให้เลยเดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าคันนี้ที่โอฟรีให้มีอะไรบ้างแน่นอนค่ะสิ่งที่ลูกค้าเห็นนะคะนั่นก็คือตัวแปลงด้านหน้าเป็นหน้าแรปเตอร์ลูกค้าจะได้แบบนี้เลยนะคะการแปลงด้านหน้าของโอนะคะเป็นหน้าแรปเตอร์เนี่ยเราถอดกันชนด้านหน้าเดิมออกนะคะเราก็ใส่ตัวชุดแปลงของเราค่ะเข้ามาในรถคันนี้นะคะจะทำสีนะสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะนั่นก็คือสีขาวนั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวแข้งนะคะที่เป็นสีบรอนซ์ตัวแข้งสามารถเลือกสีได้นะคะอยากได้สีดำดุๆเลยก็ได้หรือจะตัดแข้งเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของกระจังหน้าลูกค้าจะได้กระจังหน้าแบบแรปเตอร์เลยสวยๆแบบนี้เรียวๆแบบนี้นะคะ FORD ชัดเจนมากๆเลยนะคะสีดำด้านมาพร้อมไฟ LED ค่ะด้านบนนะคะสีส้มสีขาวเลือกได้นะคะนี่แจ้งโอได้เลยเนาะชุดครอบไฟหน้าอันนี้ลูกค้าก็ได้ด้วยนะคะในโปรนี้โอแถมให้ค่ะยังไม่หมดนะคะหน้าแรปเตอร์ที่ลูกค้าจะได้นะคะลูกค้าจะได้เป็นซุ้มล้อแบบเดียวกับแรปเตอร์เลยนะคะขนาด6นิ้วสีดำด้านแบบนี้เลยอันนี้คือสวยงามมากๆนะคะนี่คือเซตเดียวกันนะคะลูกค้าจะได้กระจังหน้า1ชิ้นกันชนด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวซุ้มล้อนั่นเองค่ะนี่คือหน้าแรปเตอร์ในส่วนของหน้าแรปเตอร์ที่ลูกค้าจะได้รับแล้วนะคะลูกค้ายังจะได้รับตัวแม็กและยางด้วยค่ะตัวนี้โอก็แถมในโปรเลยนะคะเป็นแม็กขอบ20นั่นเองค่ะมาพร้อมกับยางค่ะยางนะคะโอก็จะมีให้ลูกค้าเลือกลูกค้าอยากได้เป็นยาง MT 33 12.50 ก็ได้หรืออยากได้เป็นยางของ AT ก็ได้ค่ะก็จะเป็นของซูมแม็กแบบนี้เลยนะคะอันนี้โอก็แถมสเปคนี้เลยนะคะเป็นแม็กขอบ20 Offset นะคะ-18 นั่นเองใส่ยางขอบ 20 นะคะเป็นยาง AT ถ้าเป็นตัว wildtrak นะคะลูกค้าก็จะได้รับชุดแต่งตามที่โอรีวิวเลยนะคะแถมมีตัว roll bar และก็ sport bar ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะเพราะว่าของเขาเป็นตรงรุ่นอยู่แล้วเนาะในส่วนของชุดแต่งนะคะด้านข้างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ารองมือนะคะข้อฝาถังน้ำมันนะคะรวมถึงกันสาดเนี่ยโอติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะฟิล์มนะคะเลือกสเปคได้นะคะอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ liner มีมาอยู่แล้วเนาะเรียกได้ว่าคันนี้นะคะแต่งได้ลงตัวที่สุดเลยนะคะเป็นหน้าแรปเตอร์ยก2นิ้วนะคะใส่แม็กยางขอบ20นั่นเองค่ะด้านท้ายก็มีการติดตั้งตัวชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะนี่คือฝาท้ายเดิมๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะของรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะก็จะมีชื่อรุ่นนะคะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะคำว่า Wildtrak นั่นเองนะคะตัวโลโก้ก็มีกล้องซ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะกันชนนะคะนี่ก็เป็นกันชนของตัว Wildtrak ของเรานั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะนี้มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เนาะถ้าลูกค้าเลือกหารถนะคะที่ออปชั่นสูงๆการขับขี่สูงๆเนี่ย Wildtrak ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะที่โอจะแถมให้อีกนะคะนี่เลยแบบคันนี้เลยค่ะหน้าแรปเตอร์หน้า Y ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะสามารถแคปรูปนะคะทักหาโอได้เลยเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ